ยัดเลยไม่ดูอะไรทั้งนั้นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะเก็บเก็บสายไปได้อย่างนี้นะครับ สาย OBD ตัวนี้มันก็จะไหลออกมาอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ชาว Blink Drive ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งนะครับผม Scan My Tesla นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเลยนะฮะ สายแพรอย่างนี้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงข้างล่างวิดีโอนะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นข้อมูลภายใน Tesla เรา เดี๋ยวเราก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ก่อน อย่างที่บอกคืออุปกรณ์ตัวนี้มีไว้ทำไม อุปกรณ์ตัวนี้ก็เหมือน OBD Box คือ Tesla ไม่มี OBD Box ถ้าเราอยากจะได้ OBD Box เราก็ต้องทำอย่างนี้ ก็คือเชื่อมต่อมันเข้าไปนะฮะ โดยการที่เราจะเชื่อมต่อตรงคอนโซลกลางของรถตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนที่จะลุยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องทำการ shutdown รถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยุ่งกับเรื่องระบบสายไฟละ ไม่อยากให้วงจรอะไรมันลัดนะฮะ ก็มากดที่ Control Panel ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เอ่อ Safety ครับ แล้วก็จะมี Power Off นะครับ Power Off ตรงเนี้ยก็คือดับทั้งหมดเลยนะครับ ดับเครื่องทั้งหมดเลย วิธีการเปิดรถอีกทีหนึ่งก็แค่เหยียบแป้นเบรกตรงนี้นะครับ แป้นเบรกที่อยู่ตรงนี้ มันก็จะ power on อีกรอบนะครับผม power off ละ shut down ละ เดี๋ยวเรารอสัก หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้มั่นใจว่ารถมัน power off สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วเราค่อยลุยงานกัน ควรระวังเลยนะครับ ระหว่างที่เราทำการ install ไอตัว extension พวก OBD เนี่ยนะครับผมก็คืออย่าเปิดอย่าเปิดปิดประตูในรถนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราไปเปิดปิดประตูในรถเนี่ยมันเป็นการไป wake up รถ รถเนี่ยมันก็จะทำการ wake up ก็คือตื่น พอรถมันตื่นเนี่ย ระบบก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดประตูก็คือเปิดทิ้งไว้เลย แต่อย่าไปปิด อย่าไปเปิดมัน อย่าไปเปิดประตูบานอื่นเลยนะฮะ ที่อย่าลืมก็คือต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้าสุดเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ในการทำงานด้านหลังรถนะครับผม จากที่เลื่อนเบาะไปข้างหน้าเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีพื้นที่ตรงข้างหลังมากขึ้นนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถทำงานได้นะครับ มานั่งหลังรถเสร็จปั๊บให้กดปิดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ง่ายกว่านะครับ ตอนที่คุณกดปิดรถนะครับ จะสังเกตดีๆว่ามันจะได้ยินเสียงกระดึกกึกตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นรีเลย์สวิตช์ shutdown แบตเตอรี่แล้วก็การทำงานต่างๆนะฮะถ้าเกิดได้ยินเสียงปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเราปลอดภัยที่จะดึงตัวพอร์ตพวกนี้ออกได้แล้วนะฮะรอสักประมาณ สามสี่ นาทีฮะถึงจะมีเสียงพวกนี้ออกมาโอเคครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยนะฮะ ก็คือการแงะไอ้แผงตัวนี้ออกมานะครับผม เริ่มต้นโดยสอดไขควงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆลูดไป เนี่ยจะได้ยินเสียงแก๊กทีนึง อ่า ออกมาละ ดังแก๊กแก๊กแก๊กอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค หน้าตาของตัวนี้ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ก็คือหน้าตาของพอร์ต โอ บี ดี นะครับผม เดี๋ยวเราต้องรอให้มันตัดไฟก่อน รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงถึงเราจะเริ่มลุยกันได้นะ แกะกันเลยนะครับผม ถ้ามีไขควงด้วยก็จะดีฮะ เพราะว่ามันทำให้แกะง่ายขึ้นนะครับ โอเคฮะ อ่า โอเค หน้าตาก็จะดึงออกมาอย่างนี้นะฮะ เราก็จะใส่ของเราเข้าไปนะครับ ชุดคิดที่เราได้มานะครับ อ๋อ ด้านนี้ <laughs> โอเค โอเค อ่า โอเค ด้านนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ยัด ยัดอย่างนี้ครับ ยัดเลย ไม่ดูอะไรทั้งนั้นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะเก็บเก็บสายไปได้อย่างนี้นะครับ สาย โอ บี ดี ตัวนี้มันก็จะไหลออกมาอย่างเงี้ย OBD Box ตัวนี้จะปล่อยให้มัน อ่า สายมันก็ต้องเหลื่อมออกมาอย่างเงี้ยแหละครับผม ไม่ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ได้ยินเสียงกึกๆเมื่อกี้ไหมฮะ ที่กึกเมื่อกี้ก็คือตัวแบต connect อีกรอบหนึ่งนะครับผม จะใส่กลับเข้าไปที่เดิม ตัวสายเอาให้มันอยู่ด้านล่างหน่อยเท่านั้นเองนะครับ กลิ่นน้ำมันเหม็นมากเลย โอเคครับ เป็นอย่างนี้ ประกบเข้าไปที่เดิม เสร็จแล้ว แล้วก็เอา โอ บี ดี มาเสียบนะครับผม โอ บี ดี ก็ซื้อตามร้านทั่วไปเลย ต้องเป็น โอ บี ดี ทู นะครับผม โอ บี ดี ทู โอ บี ดี ทู ที่ผมใช้ก็จะเป็น mini โอ บี ดี ทู ตอนนี้ connect ก่อน เดี๋ยวเราจะทดสอบ connect ก่อนกับแท็บเล็ตผมนะครับ ครับผม เราก็จิ้มไปที่ setting นะครับผม แล้วก็ไปที่ connectivity ครับผม แล้วก็ไปที่ Bluetooth เปิด Bluetooth นิดนึงนะฮะ เปิด Bluetooth นิดนึงนะครับ Bluetooth เปิดยังไง โอเค เปิด Bluetooth แล้วนะครับ เข้าไปที่ Bluetooth ครับผม แล้วก็หา available device นะครับผม ซึ่งเจอแล้ว mini โอ บี ดี ก็คือ โอ บี ดี สอง นะครับผม ก็ connect ไปเลยนะครับ ถามว่า pin อะไรนะฮะ ส่วนใหญ่แล้ว pin มันก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะ แล้วแต่ว่าตัวนี้เป็น pin อะไรนะครับ pair เรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นจะเห็นไหมฮะ ได้น้อง pair มาหนึ่งคนแล้วนะฮะ หลังจาก pair เสร็จหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะโหลดเลิดอะไรมาเต็มไปหมดเลย มี sale temp sale อะไร เดี๋ยวเราไปตั้งโชว์ดีๆแล้วกัน ง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิด Bluetooth มัน connect success มันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีไฟเหลืองกระพริบนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ connect success มันก็จะเป็นแค่สีแดงอย่างเดียวนะครับผม ไปที่โปรแกรม Scan My Tesla ครับ Scan My Tesla ราคาประมาณ แปด เหรียญนะ ก็อันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะซื้อด้วยเงินไทยมันก็เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bluetooth Enable ละ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือสีแดงคือมันยังไม่ enable มันยังเปิดไม่ติด allow อ่า allow ก่อนนะครับผม กด allow ให้มันเซฟไฟล์ในเครื่องนะครับ Choose car Every factory reset reset card Choose car โมเดลสามนะครับ ผมผมเป็นโมเดลสามเนาะ Bluetooth setting paired device นะครับ เราจิ้ม Bluetooth connect socket Bluetooth ขับรถกลับบ้านกันตอนกลางคืนนะครับ ไป เอาลืมใส่เกียร์ นะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด เอฟ เอส ดี ไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปิดต้องเพื่อความปลอดภัย เราจะเปิดที่ถนนใหญ่ครับผม โอเค เอฟ เอส ดี โอเคครับ นี่ก็เป็นการโชว์การใช้งานนะครับผม ข้างบนจะเป็นหน้าจอ เอฟ เอส ดี ที่อยู่ในโมเดลสามของผมนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นหน้าจอ OBD ในการที่ โชว์ว่า รถเนี่ยทำงานอะไรบ้าง ก็จะมีหน้าจอการใช้ energy consumption การเหยียบคันเร่ง แม้กระทั่งการเหยียบเบรกก็จะมีการดึงกลับของพลังงานนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ผมไม่ได้เจาะลึก เนื่องจากไอ้คลิปที่ผมเจาะลึกอะ่ะผมทำหายไปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง หรือเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วครับ ก่อนผมขายรถ แต่ผมก็เพิ่งไปเจอตัวไฟล์มาก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าการติดตั้ง OBD มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ใช้ Tesla อีกในอนาคต เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว ขั้นตอนการใช้งานอย่างหน้าจอที่เห็นตรงนี้เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าจะมีเซลล์แบต มี เอ ซี มี ดี ซี นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ สามารถไปติดตามคลิปแบบนี้ได้จากคุณตามนะครับผม คุณตามได้ทำการรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปคุณตามไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับผม จะมีการรีวิวอย่างละเอียดเลยว่า หน้าจอแต่ละหน้าจอเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละบรรทัดเนี่ยทำงานอะไรไว้บ้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืม stay tuned stay with Blink Drive นะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับหน้าจอ เอฟ เอส ดี แล้วก็ Scan My Tesla ข้างล่างนี้นะครับผม สวัสดีครับ
โอเค ไปละ ไปละ ไปไง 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 โอ้โหกูไม่ไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวกูขับเอง กูขับเอง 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 โอเค กูยอม กูยอมมึง กูยอมมึง โอเค โอเค take control vehicle depart depart lane departure lane โอเคโอ้ยร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังจะขับอีกเหรอเนี่ย โอ้โหทะเลาะกับรถนะฮะ